สร้างฟาร์มผมต้องหยุดฮอร์โมน DHT ถ้าคุณใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของ Saw Palmetto คุณจะช่วยลดระดับ DHT บนหนังศีรษะ ถ้าคุณใช้เซรั่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน คุณจะช่วยลดการผลิต DHT ถ้าคุณใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของ Saw Palmetto ในตอนเย็น และเซรั่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนในตอนเช้า คุณจะช่วยลดระดับและช่วยลดการผลิต DHT ถ้าคุณใช้เซรั่มที่มีส่วนผสมของ Capixyl และ Procapil คุณจะกระตุ้นความแข็งแรงของรากผมและลดระดับ DHT ถ้าคุณใช้แชมพู Saw Palmetto ตอนเย็น เซรั่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนตอนเช้า เซรั่มที่มีส่วนผสมของ Capixyl กับ Procapil ในตอนเย็น คุณจะลดระดับ DHT ลดการผลิต DHT และกระตุ้นรากผมให้แข็งแรง ถ้าคุณฉายแสงเลเซอร์ 630-670 นาโนเมตร คุณจะเพิ่มภูมิคุ้มกันรากผมจาก DHT ถ้าคุณใช้แชมพู Saw Palmetto ในตอนเย็น เซรั่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนในตอนเช้า เซรั่มที่มีส่วนผสมของ Capixyl และ Procapil และฉายแสงเลเซอร์ 630-670 นาโนเมตร วันเว้นวัน คุณจะลดระดับลดการผลิต DHT กระตุ้นความแข็งแรงของรากผม และลดระดับ DHT เพิ่มภูมิคุ้มกันของรากผมจาก DHT ผมของคุณจะหนา